สวัสดีค่ะทุกคน 大家好 วันนี้เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้คือเรื่องของฉือเล่ยนะคะ ช่องขีดเขียนจะมาชวนทุกคนนะคะ เขียนชนิดของคำนะคะ คลิปที่แล้วนะคะทำลองทำเกี่ยวกับไวยากรณ์แบบง่ายๆนะคะ ที่แบบไม่ได้ยากมากลงไปนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะว่าก็โอเคมันเหมือนกับ step เก้า step ไปอีกแบบหนึ่งนอกจากจะเห็นคำศัพท์การคัดคำศัพท์แล้วนะคะ วันนี้ก่อนที่จะนำไปสู่การเขียนไวยากรณ์ถัดๆไปอะไรอย่างนี้นะคะ เรานะคะอยากจะมาแชร์เรื่องนี้กับทุกคนนะคะ ก็คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะจำเป็นอยู่บ้างนะคะว่าก่อนที่เราจะไปสู่ไวยากรณ์อย่างง่ายนะคะ เราจะไม่ชวนทุกคนเขียนใครคำไวยากรณ์ที่มันมันยากเกินไปนะคะ คือก็ต้องดูว่ามันจะสามารถเอามาแชร์ คือเราจะต้องมาดูตัวเองด้วยนะคะว่าเราจะสามารถแชร์เรื่องเหล่านี้กับเพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เรียนเป็นการเรียนไปด้วยกันก็ step by step แล้วกันนะคะ ไปทีละขั้นนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีความรู้เยอะที่จะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ หลายๆ ครั้งก็แชร์ออกไปแล้วก็มีผิดแล้วก็กลัวผิดด้วยนะคะ แล้วก็ผิดจริงๆนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนนะคะ เขียนชนิดของคำรูปแบบของวิดีโอนี้ที่ทุกคนจะเห็นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของชื่อชนิดของคำว่ามีชื่อเรียกอะไรนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูแล้วก็จะเขียนให้ดูนะคะ แชร์ผ่านการขีดเขียนขีดเขียนเช่นเคยนะคะ ก็เป็นคอนเซปต์ของช่องขีดเขียนนะคะ ทุกคนก็มาลุ้นกันว่าจะเขียนผิดถูกแล้วก็สวยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาดูเส้นขีดปีซุ่น คลิปนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะยังเห็นเส้นขีดอยู่เช่นเคยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็มาแนะนำกันแล้วว่าเราจะเจออะไรในในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าทุกคนก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนหรือหรืออยากจะมาดูว่ามันมีอะไรกันบ้างแล้วเขียนอย่างไรนะคะ เน้นเรื่องของการเขียนนะคะ ส่วนเรื่องของคำศัพท์ที่จะได้เนี่ยเป็นเป็นเราถือว่าทุกคนนะคะจะได้เห็นจะได้เป็นผลพลอยได้นะคะ เป็นส่วนเพิ่มนะคะ เข้ามา อันนี้คือที่ซ้อมมือเช่นเคยนะคะ ชนิดของคำวันนี้จะมาแชร์ทุกคนอยู่ด้วยกันสิบคำด้วยกันนะคะ ชนิดของคำสิบ สิบเรื่องสิบชนิดละกันนะคะ เพราะว่า หนังสือที่ที่เราอ่านนะคะทุกคนก็จะเราเราลองนับดูแล้วมันมีอยู่ ยี่สิบ คำพอดีก็จะทำออกเป็น สอง ตอนนะคะ เพราะว่าค่าตอนเดียวคิดว่าน่าจะไม่ น่าจะไม่ไม่หมดนะคะ น่าจะยาวเป็นชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันจะยาวเกินไปนะคะ เรามาเริ่มเขียนชนิดของคำ คำแรกกันเลยดีไหมคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนที่เขียนเสร็จแล้วจะเอา อ่าแผ่นที่ ฝึกนะคะ ที่ซ้อมมือมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ คำแรกเลยนะคะคำว่าชนิดของคำนะคะ คือคำว่า ฉือเล่ยนะคะฉือเล่ย เหมือนกล้องยังปรับโฟกัสไม่ได้นะคะ ขอซูมขึ้นอีกนิดนึงนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะฉือเล่ยคือชนิดของคำ คัดกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คำแรกนะคะ หมิงฉือหมิงฉือคือคำนามนะคะ หมิงฉือแบบนี้ นะคะ หมิงตัวนี้ก็เขียน คำเดียวกันกับคำว่าหมิงจื้อนะคะหมิงจื้อที่แปลว่าชื่อนะคะ ส่วนฉือนะคะก็ ถ้าเพื่อนๆรู้ลำดับขีดแล้วนะคะจำลำดับขีดได้แล้วก็จะขอเขียนเร็วนิดนึง เป็นคำนามนะคะ ทีนี้คำนามนะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็นคำนามที่เกี่ยวกับร่างกายลักษณะของบุคคลนะคะ เครื่องแต่งกายอะไรแบบนี้นะคะ สมาชิกในครอบครัว ฐานะอาชีพ สิ่งที่ชอบ งานอดิเรก อะไรแบบนี้ คือก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เช่นงานอดิเรกนะคะ เราเคยคัดให้ทุกคนดูแล้วในชุดคำศัพท์อ้ายห้าวนะคะ งานอดิเรกนะคะ แต่ว่าตั้งแต่คัดมารู้สึกจะยังไม่ได้คัดสมาชิกของครอบครัวนะคะ ป้าป่ามาหมานะคะ เก้อเก้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ยังยังไม่ได้คัดนะคะ เครื่องแต่งกายก็คัดแล้วนะคะ ลักษณะของบุคคลก็มีไปบ้างแล้วนะคะ ก็ไปเพื่อนๆไปตามดูได้นะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นน่าจะเกี่ยวกับคำนามที่เกี่ยวกับร่างกายนะ คำว่าเชี่ยเชี่ยนะคะเชี่ยที่แปลว่าที่แปลว่าเลือดนะคะ เดี๋ยวขอเขียนเป็นตัวอักษรจีนก่อนเนาะ แล้วค่อยเขียนพินอินกำกับให้นะคะ เส้นถึงข้างล่างก็จะยาวนิดนึงนะคะ ก็ยาวยาวไม่นิดนะคะ ถ้าถ้าตามนี้นะเราเราเขียนยาวกว่าปกติไหมคะทุกคนก็แล้วแต่ชอบนะคะ เส้นถึงข้างล่าง แล้วแต่ทุกคนจะชอบเขียนแบบไหนนะคะ เดี๋ยวขอเอาปากกาน้ำเงิน ที่มันขนาด ศูนย์จุดเจ็ด นะคะเชี่ยนะคะเชี่ยแปลว่าเลือดนะคะ แล้วก็คำต่อมาที่เอามาวันนี้ก็คือคำว่าเม่าจือเม่าจือเคยคัดแล้วนะคะ เป็นหมวดของคำนามที่เกี่ยวกับเครื่องเครื่องแต่งแต่งกายนะคะ เม่าตัวนี้นะคะอีกคำหนึ่งคือคำว่าเล่ยฉุยเล่ยฉุยแปลว่าน้ำตานะคะเล่ยฉุยตัวนี้เป็นน้ำตา ก็เป็นอยู่ในหมวดของเรื่องของร่างกายนะ คำนามเกี่ยวกับร่างกายนะคะเล่ยฉุยเพื่อนๆก็จะได้เห็นปีซุ่นแล้วก็ได้คำศัพท์ไปด้วยนะคะ เป็นของแถมนะ ถ้าจำได้ก็จะเอาไปต่อยอดได้นะคะทุกคนอันนี้คนละคำนะคะเล่ยฉุยแปลว่าน้ำตานะคะขอยกตัวอย่างสามประโยคสามคำนะคะสามคำนี้นะฉือเล่ย ก็เลื่อยตัวนี้นะคะ เลื่อยฉุยตัวเนี้ย เอ่อ เขาก็จะมีมู่ถูกไหมคะ มีมู่ที่แปลว่าตา ใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ เลื่อยฉุย เมื่อกี้สะดุด เมื่อกี้ชะงักคำพูดนิดนึง เพราะว่า มู่ มู่เนี่ยเป็นเหมือนเป็น เอ่อ ส่วนประกอบนะ ส่วนประกอบฉางย่งเปียนผางนะคะ เพราะว่าเขาก็จะ เขาก็จะไปอยู่ในคำว่าเหยียน ถูกไหมคะ เหยียนที่แปลว่าดวงตานะคะ เนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบตัวเนี้ย ที่ว่าชื่อว่ามู่จื้อผางนะ ถ้าเห็นตัวนี้ก็จะ เป็นอะไรนะคะ เป็นสื่อถึงดวงตาลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เลยติดปากเป็นมู่จื้อผางนะคะ เมื่อกี้ชะงักนิดนึงว่าเป็นคำศัพท์หรือเป็น เป็นฉางโย่งเปียนผางนะคะ แต่จริงๆเขาก็ น่าจะมีคำแปลอื่นๆนะ คำตัวที่เขียนคล้ายๆแบบนี้นะคะ เอ่อ คือคำชนิด ชนิดของคำหนึ่งคำอะค่ะ มันสามารถเป็นได้หลายแบบ เป็นได้หลายอย่างนะคะ เช่น เอ่อ คำว่า เอ่อ อะไรดี คำว่าฉางอย่างเงี้ยเนาะ คำว่าฉางอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถ เป็นได้ทั้ง adjective นะคะ เป็นทั้งได้ เป็นอะไรแบบเนี้ย เป็นคำนามได้ไหม ไม่แน่ใจนะ มันจะ พอมัน พอ พอ พอคำศัพท์ของเขาอ่ะ มันไม่ มันเป็นได้หลายแบบ มันก็จะแปลไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็วางใน วางในประโยคไม่เหมือนกันนะคะ ตำแหน่งของการวางนะคะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ อะไรนะ เป็น advance ขึ้นไปอีกนะคะทุกคน คำที่สองนะคะ คำว่า จวนหมิงนะคะ จวนหมิง ชนิดของคำจวนหมิงนะทุกคน จวนหมิงคืออะไร จวนหมิงคือชื่อเฉพาะนะคะ ชื่อเฉพาะ ถ้า ถ้าเกิดว่า เมื่อ เมื่อเวลาเราเขียนพินอินนะคะ ตัวนี้ชื่อเฉพาะพวกนี้ก็จะเป็น เอ่อ เราจะต้องเขียนพินอินที่ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่า จวนหมิง มาเริ่มคัดจวนหมิงกันนะคะ จริงๆเขา เขามี เขามีอะไรนะคะ เขามีชื่อเต็มนะ อันนี้คือชื่อเล่นเขานะคะ จวนหมิง เดี๋ยวคัดชื่อเล่นให้ดูก่อนนะคะทุกคน เพราะชื่อเต็มเขาจะยาวกว่านี้นะ อ๋อ 不是ปากกาน้องปากกาดำนะคะ อืม ไม่ค่อยสวยนะ ขอแก้ตัวใหม่นะคะ เหมือนสัดส่วนมันจะไม่ได้ ขอแก้ตัวในชื่อ ชื่อเต็มเขาแล้วกันนะคะ จวนโหย่นะคะ จวนโหย่หมิงฉือนะคะ จวนโหย่หมิงฉือ เดี๋ยวเขียนพินอินกำกับข้างบนแล้วกันนะ เพราะว่าเขายาว ชื่อเขายาวนะคะ จวนนะคะ เส้นเหิงขีดแรกก็จะสั้นนะคะ แล้วก็ขีดที่สองก็จะยาว แล้วก็ขีดเส้นเอียงๆแบบนี้ แล้วก็มาเหิงแบบนี้ หักลงมานะคะ แล้วก็เป็นเส้นเตียนนะคะ เป็นเส้นคว่ำนะคะ จวนหมิง ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยสวยนะทุกคน วันนี้ฝึกซ้อมมือรอบเดียวเองนะคะ จวนโหย่นะคะ แล้วก็หมิงฉือ หมิงฉือเนี่ยเขาจะเขียนคล้ายๆกับคำว่าเข่อไหมคะ เข่อเหนิง แต่ว่าเข่อเหนิงเนี่ยเขาจะเขียนขีดเพียงเส้นเหิงก่อนนะคะ อันนี้ตูอีตูปีอีปีนะ อันนี้คือปีอีปีนะคะ เทียบ เขาจะเขียนแค่เส้นเหิงแบบนี้ก่อน แล้วค่อยมาเขียนตัวโขข้างใน นี่คือความต่างนะคะ เทคนิคการจำ แล้วก็ค่อยขีดลากลงมา แต่พอเป็นฉือแบบนี้นะคะ เขาจะต้องขีดลงมาแบบนี้ก่อนนะ อย่างนี้ ขีดลงมาแบบนี้ก่อน แล้วค่อยขีดเส้นเหิงแล้วก็โค้งข้างในนะคะ แล้วค่อยมาเติมเหยียนจื้อผางข้างหน้านะคะ เหมือนว่าวันนี้นะคะ เอ่อ น่าจะไปไม่ถึงสิบคำแน่ๆเลยทุกคน ถ้าดูเวลาแล้วเกินสิบคำนะคะ เพราะมันอธิบายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กลัวทุกคนจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ กลัวทุกคนจะงง ก็เลยยกตัวอย่างให้เห็นด้วย ถ้ามัน ยี่สิบห้า นาทีแล้วได้ไม่ถึงสิบคำนะคะ ขออนุญาตว่า เอ่อ อาจจะไปเขียนหลาย หลายตอนก็แล้วกันนะคะ คำต่อมานะคะ อ๋อ ยัง ยังไม่ได้สิเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้เขียนตัวอย่างคำ คำอะไรนะ คำชื่อเฉพาะให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือชื่อเฉพาะนะ จวนหมิงนะคะ อ่ะ ไม่เขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้ จวนโย ฉือ อันนี้คือนะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ลี่จื้อนะคะ ลี่หลู ประมาณนี้จำได้ไหมคะ ยกตัวอย่าง ตัวคำนี้ คำนี้คือคำว่ากู้กง กู้กงแปลว่าพระราชวังนะคะ เมื่อเราเขียนพินอินเราก็ต้องเขียนด้วยตัวใหญ่ ตัวนี้นะคะ กู้กง แล้วก็คำต่อมานะคะ ซื่อฉวน ซื่อฉวนนะคะ不是不是ซื่อชวน เราจะมีวัน อ่า นี่แหละค่ะ เคยแชร์ไปแล้วคลิปที่แล้วนะ เราจะมี เขาเรียกนะ จำไม่ค่อยได้นะคะ ว่ามันออกเสียงอะไรนะคะ เอ่อ ออกเสียงวรรณยุกต์ตัวไหนนะคะ ก็ยังผิดอยู่นะ ผิดไปเรื่อยๆนะคะ มาดู ซื่อฉวน ซื่อชวนก็คือ เสฉวนบ้านเรานะทุกคน ซื่อก็คือซื่อเลขสี่เลยนะคะ แล้วก็ชวนตัวนี้ ตัวนี้คือเสฉวนนะคะ เป็นชื่อเมืองนะคะ ชื่อเพาะเฉพาะของชื่อเมือง ชื่อสถานที่ ชื่อคนแบบนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าจวนหมิง ชื่อเต็มๆก็คือจวนอยู่หมิงฉือนะคะ ตัวอย่างตัวต่อมานะคะ คือคำว่า ชื่อชวนจิ๋วโหล แปลว่า ภัตตาคารอาหารเสฉวนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลาเยอะขนาดนี้นะคะ อาจจะได้คำไม่ เอ่อ ชนิดของคำไม่ ไม่ถึงสิบแล้วนะคะ ก็อาจจะทำแยกเป็นหลาย หลายตอนแล้วกันนะคะ ทุกคน มาดูคำต่อมานะคะ อันนี้เพิ่งสองคำเองนะ เพิ่งหมิงฉือแล้วก็จวนหมิงนะคะ หมิงฉือคือคำนาม จวนหมิงคือชื่อเฉพาะ มาดูคำต่อมาที่เตรียมนะคะ ใต้ฉือคือคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามใต้ฉือ เราเราเขาออกเสียงกันแบบนี้นะคะ เขาเรียกกันแบบนี้ คำสรรพนามคืออะไรก็คำที่ใช้ชื่อใช้เรียกใช้แทนตัวตัวเองตัวเราเองนะคะ วอนีนะคะ ใต้ฉือเขียนแบบนี้นะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างคือต้าเจีย อย่างเงี้ยค่ะ ที่ทักทายทุกคนอ่ะต้าเจียเห่าอย่างเงี้ยก็คือต้าเจียคือคำสรรพนามนะคะต้าเจียคำนี้เขียนบ่อยนะคะ ขออนุญาตเขียนเร็วๆนะคะแล้วก็ตัวอย่างต่อมานะคะคำว่าจื้อจีนะคะ ก็คือจื้อจีคือตัวเองนะคะทุกคนคือ myself ใช่ไหมคะ ตัวเราเองจื้อจีจั่วฉันทำเองอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เปียเหรินนะคะ เปียเหรินคือคนอื่นนะคะ เปียเหรินตัวนี้คือใต้ฉือ อย่างนี้นะคะ เปียเหริน มาดูต่อมานะคะ น่าจะขอเปลี่ยนกระดาษแล้วกันนะคะ ไม่รู้จะได้ไหมมุมนี้ อ่ะโอเค มุมนี้ได้ ชนิดของคำชนิดต่อมานะคะ ที่เตรียมมาคือ อีเว่นไต้ฉือนะคะ อีเว่นไต้ฉือคือคำ คำอะไรนะคะ คำสรรพนามใช้ถามนะคะ หรือถ้าแบบในหนังสือเนี่ยเขาก็จะเขียนแบบเป็นทางการเลยนะ ปริปรัชฉา ปริชา สรรพนามนะคะ มาดูกันนะคะ อีเว่นไต้ฉือ ทุกคนลองลองนึกดูนะคะ คำว่าคำสรรพนามที่เราใช้ถามเนี่ย อีเว่นนะคือคำใช้ถามที่เขาเขามีอันนี้คือชื่อเต็มนะคะ เขามีชื่อเล่นด้วยนะ เราเขียนแบบย่อๆนะคะ มาดูคัดกันนะคะ อีเว่นไต้ฉือ อีเขียนบ่อยนะคะ แต่ว่าก็มันจะเขียนยากเนาะ ขีดเยอะ ก็ขอคัดช้าๆให้ทุกคนดูนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นชื่อเล่นเขาก็คือ อีไต้นะคะ อีไต้คือชื่อเล่นเขานะ เอาคำนี้กับคำนี้มารวมกันนะคะ เป็นอีไต้ ขออนุญาตไม่เขียนพินอินนะ นี่ชื่อเล่นเขานะคะ เรียกแบบย่อนะคะ อีไต้ ให้เรารู้ว่าอันนี้คือคำสรรพนามใช้ถามนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเรียนภาษาจีนใหม่ๆนะคะ ก็ชุดคำศัพท์ชุดนี้นะคะ ที่เขียนให้ดูอยู่เนี้ย ก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพูดให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะคะ จะแล้วก็มีถ้ามีตัวอย่างประกอบเนี่ย ทุกคนก็อาจจะมองภาพเห็นมากขึ้น ชัดมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ มาดูกันนะคะ คำตัวอย่างคำว่าอะไรบ้าง อีใต้เนี่ยก็คือคำว่านี้什么นะคะ什么จริงๆมันออกเสียงเมื่อนะเฉินเมื่อเฉินเมื่อนี่แหละค่ะ คือชนิดชนิดของคำคือ อีใต้นะคะ อีเว่นใต้ชื่อนะคะ ใช้เป็นคำสรรพนามใช้ถามนะคะ ปริปรัชชา ปริชาสรรพนามนะ น่าจะออกเสียงว่าปริชานะ ทุกคนคือออกเสียงยากจุง แบบนี้นะคะ เราไม่อยากพูดคำว่าปริชาสรรพนามนะ กลัวอ่านผิด เดี๋ยวครูลิลลี่เขาจะเข้ามาเจอนะคะ ก็เลยใช้คำว่าสรรพนามใช้ถาม เพราะว่าเราไปใช้สำหรับคำถาม ตั้งคำถามเนี้ย你想吃什么อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ怎么说怎么发音นะ อะไรแบบเนี้ย มาดูคำอีกต่อมานะคะ คือคำว่า怎么นะคะ什么แล้วก็怎么นะคะ怎么เช่นเราเห็นประโยคประโยคนึงแบบนี้นะคะ แล้วเราไม่รู้ว่ามันออกเสียงยังไงนะคะ พวกเรานะคะ ทุกคนไม่รู้นะ เอาพวกเราละกัน เพราะว่าพวกเราก็เรียนภาษาจีนด้วยตัวเองนะคะ ถ้ามีเพื่อนคนจีน คนจีนเนี่ยก็ ไปถามพิมพ์ไปถามเขาว่าประโยคนี้หรือคำนี้มันออกเสียงยังไงนะคะ这个词怎么发音นะคะ แล้วก็อีกตัวตัวหนึ่งนะคะ ที่จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะคำว่าตัวเฉานะคะ ตัวเฉาแปลว่าเท่าไหร่นะคะ ตัวเฉาเฉียนนะคะ คือนอกจากที่เราจะรู้ต้องรู้ชนิดของคำแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คือมันก็รู้บ้างเป็นพื้นฐานนะคะ เราก็ต้องไปรู้หน้าที่ของเขาอีกว่าหน้าที่เขาทำอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ เอ่อ ช่องขีดเขียนเองนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้ที่จะแชร์ขึ้นไปถึงอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ก็ยังจะอยู่แบบนี้แหละ แบบพื้นๆ แล้วก็เขียนให้ทุกคนได้ดูแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ได้สามคำ ชนิดได้สามคำจริงๆนะคะ เพราะว่าดูเวลาแล้วเนี่ย มันล่วงเลยมาเป็น ยี่สิบห้า นาทีแล้วทุกคน อาจจะใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะคะ จะได้ จะต้องใช้หลาย หลายตอนอยู่ทีเดียวเลยนะคะนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวมาทำอีกตอนหนึ่งที่จะแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าชนิดของคำมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะคะ ไม่เอาคำยาก ไม่เอาคำยากมากนะคะ ถ้าระหว่างที่ทำคลิปหรือเขียนให้ดูนะคะ สามารถแทรกเทคนิคอะไรเข้าไปได้เนี่ย ก็จะพยายามแทรกเทคนิค แต่เป็นจะเป็นเรื่องของเทคนิคการเขียนนะคะ ทุกคน เทคนิคการเขียนแล้วก็เทคนิคอ่าส่วนการจำนะไม่ใช่ไม่ขอไม่เรียกว่าเทคนิคแล้วกันนะคะ ขอเรียกว่าส่วนเพิ่มที่เราจะได้นะคะคำศัพท์เป็นส่วนเพิ่มส่วนเติมของพวกเรานะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ก็ผิดผิดคาดไปเยอะเลย ตอนแรกคิดว่าจะสามารถเขียนได้ประมาณ สิบ สิบคำอะไรเงี้ย จะทำออกเป็นแค่สอง สองตอนอะไรเงี้ยนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำไม่ได้แล้วนะคะ ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ ทุกคน วันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะ เราจะมาทำเป็นแบบอีกตอนหนึ่ง อีกตอนหนึ่ง ตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ 大家再见。